สวัสดีจ้า พู้น ไอ้นั่น เห็นบ่ เห็นอีเกิ่งบ่
เห็นละ ผ่านมาแล้ว
แขน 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 มื้อนี้อัน บ่ได้ไปส่องยาย ยายเข้าบ้านจั่งใดดู บ่ได้ไปเบิ่งเลย
แล้วจะมาอีกเหรอ
ฮะ
แล้วจะมาอีกเหรอ
มาก็สั่งรถแล้ว บ่ได้ไปตันทางรถเด้ล่ะ
เดี๋ยว โค้ง โค้งก่อน
โยกแบบบางนึงนี่ ไหน อ่ะ โยก โยก โยกอีก
ใส่เอว ใส่เอว
อ่ะ โยกเอวอีก อ่ะ บ่เฮ็ดไหมนี่ เออ หันมาพี้ หันหน้า วางลงแล้วก็โยกเอว อ่ะ โยก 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 นี่ บ่ จะเฝ้าใส่ติเนาะ อ่ะ เต้นก่อนก็สั่น อ่ะ เต้นก่อน เต้นก่อน เต้น เออ เต้นให้ย่าเบิ่ง เอา เต้นแบบใด เออ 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 โอ้ย เต้นสนะ ใส่เอวแบบใด ใส่เอวแบบใด เออ โอ้ เก่งแท้วะ โอ้ มันเต้นเป็นเว้ย
เต้นเป็น
เออ